ศาลหรือเปล่านะชะตากรรมทั้งลูกทั้งพ่อพอกัน ตอนนี้ก็คุณพ่อทักษิณก็ไม่รู้หายไปไหนเงียบๆดูแปลกๆนะไม่รู้นอนอยู่บ้านหรือเปล่า นะหรือว่าไปเยี่ยมฮุนเซนแล้วก็ไม่รู้นะคุณพ่อทักษิณดูเงียบๆไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรงงานนะครับถ้าจะเลิกจ้างนะครับเพราะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองตอนนี้เศรษฐกิจหนักเลยครับดิ่งเหวเลย ตลาดหุ้นมาเช้าดูข่าวนี่ก็หนักหนัก นะครับเพราะนั้นก็ทุกคนก็ลำบากนะฮะตั้งใจทำมาหากินใครเป็นลูกจ้างก็ซื่อสัตย์สุจริตไว้เดี๋ยวจะโดนเลิกจ้างนะฮะใครมีปัญหาเรื่องกฎหมายแรงงานนายจ้างลูกจ้างก็สอบถามมาได้นะ inbox ก็ได้โทรศัพท์ก็ได้ เรื่องแรงงานแล้วก็เรื่องทุจริตก็เยอะนะลูกจ้างทุจริตยักยอกเงินยักยอกทรัพย์ขโมยความลับ ลูกจ้างขโมยความลับลูกจ้างทุจริตยักยอกเงินก็เยอะเพราะนั้นก็ระวังทั้งนายจ้างลูกจ้างตอนนี้ก็ระวังนะฮะอีกเรื่องก็คือเรื่องการทวงหนี้ตอนนี้ก็ลำบาก นะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังกัน นะครับเมื่อกี้เรื่อง กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับจบไปแล้วมาตรา5มาตรา 11/1 มาตรา70อะไรต่างๆนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับเรื่องพินัยกรรมนี่ก็เยอะนะวันๆนะ เราเอาเรื่องชาวบ้านซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าโหมดการเมืองนะรอเพื่อนๆเข้ามาอาทิตย์หนึ่งตอนนี้ก็เข้ากันมาเยอะแล้ว เรื่องพินัยกรรมเนี่ยนะเยอะนะครับ นะผมได้แนะนำหลายครั้งแล้วว่าถ้าเรามีทรัพย์สินเนี่ยทำพินัยกรรมไปจ้างทนายใกล้บ้านเขียน นะจ้างใครก็ได้ที่เราไว้วางใจนะฮะเขียนพินัยกรรมเสร็จแล้วเราก็ไปหาหมอ นะตรวจสุขภาพว่าเรามีสติสัมปชัญญะหลังจากนั้นก็เอาไปแจ้งไว้ที่นายอำเภอปลัดอำเภอนะฮะทำเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องพินัยกรรมหายพินัยกรรมปลอม นะครับนะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องพินัยกรรมหายพินัยกรรมปลอมจบเลยเขาเรียกพินัยกรรมฝ่ายเมืองนะฮะใครมีปัญหาเกี่ยวกับต้องการเขียนพินัยกรรมก็โทรศัพท์สอบถามมานะ inbox มาก็ได้อยากเขียนพินัยกรรมแต่แนะนำให้ทำเป็นความลับเพราะว่าบางทีคนที่คนไหนไม่ได้มันก็จะมาฆ่าเรา คนไหนที่ได้มันได้ช้าก็ฆ่าเราเพราะนั้นก็การทำพินัยกรรมแม่ก็มีทั้งผลดีและผลเสีย นะครับนะเพราะนั้น นะครับก็ต้องระวังนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 4044/67 พินัยกรรมแบบเขียนเองแม้เอกสารจะมีข้อความบางตอนเป็นตัวพิมพ์ โดยตอนบนตรงกลางมีหัวข้อพิมพ์ว่าพินัยกรรมจากนั้นเป็นการพิมพ์ตัวหนังสือแล้วเว้นช่องว่าง นะครับให้ผู้พินัยกรรมกรอกข้อความลงลายมือชื่ออะไรก็ว่าไปและความประสงค์ในการจัดการทรัพย์สินซึ่งปรากฏตามเอกสารซึ่งปรากฏว่าผู้ตายเขียนรายละเอียด <coughs> ด้วยลายมือตัวเองจากนั้นตอนท้ายมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวพิมพ์สรุปได้ว่าผู้ตายได้พิมพ์ข้อความที่เป็นตัวพิมพ์โดยได้อ่านเข้าใจข้อความที่เป็นตัวพิมพ์ทั้งหมดเห็นว่าถูกต้องตามเจตนาแล้วไม่มีใครข่มขู่จึงได้เขียน ข้อความที่เป็นตัวกลาง ลงในหนังสือพินัยกรรมด้วยตนเองขณะที่มีสติสัมปชัญญะ ผู้ตายสมัครใจทำหนังสือเองไม่มีใครขู่นะฮะ นะได้ทำพินัยกรรมไว้4ฉบับมีข้อความตรงกันเก็บรักษาไว้ที่ผู้คัดค้าน และมีลายมือชื่อผู้ตายลงในช่องที่พิมพ์ว่าผู้ทำพินัยกรรมนะครับเอกสารดังกล่าวจึงเป็นการกำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สิน นะครับโดยยกให้แก่บุคคลต่างๆตามที่ระบุไว้พินัยกรรมดังกล่าวจึงมีผลบังคับตามกฎหมายเมื่อตาย นะครับจึงเป็นลักษณะพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับนะครับนะอันนี้ก็มีทั้งเขียนเองมีทั้งพิมพ์นะแต่ศาลฎีกาบอกว่าก็เป็นลักษณะพินัยกรรมเขียนเอง เข้าใจนะอันนี้ก็มีผลนะฮะ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพินัยกรรมเขียนเองก็ไม่ควรพิมพ์นะพิมพ์ก็พิมพ์เขียนก็เขียนถ้าพิมพ์ก็ต้องมีพยาน2คนแล้วเวลาลงชื่อต้องลงชื่อต่อหน้าพยาน2คนด้วยถ้าเป็นไปได้ก็ถ่ายวิดีโอไว้มันจะได้ชัดเจน นะครับอันนี้คำพิพากษาฎีกาที่ 4044/67 เรื่องพินัยกรรมปลอมนี่เยอะ นะครับอันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะเรื่องพินัยกรรมนะ ก็เห็นเป็นเรื่องชาวบ้าน ก็นำมาเล่าให้ฟังวันๆมีคนปรึกษาเรื่องพินัยกรรมเยอะเขียนพินัยกรรมเยอะใครมีทรัพย์สินเงินทองเยอะก็ทำพินัยกรรมไว้มีลูกมีเมียหลายคนลูกเมียหลวงลูกเมียน้อยลูกผัวหลวงผัวน้อยจะแบ่งจะอะไรต่างๆก็ ให้เป็นความลับแล้วก็ไปจ้างทนายแล้วก็เป็นความลับดีกว่านะฮะไอ้คนได้ไอ้คนมีชื่อที่จะรับพินัยกรรมก็อยากให้ตายเร็วๆไอ้คนไม่ได้รับพินัยกรรมก็อยากจะฆ่าทิ้ง นะเพราะนั้นก็เรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใคร นะนี่ครับก็เป็นคำพิพากษาใหม่ล่าสุด อาจารย์เดก็ให้ความรู้ทางกฎหมายก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าโหมดการเมือง นะ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามนะเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องอะไรต่างๆก็สอบถามกันมาได้ อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องยาเสพติดนะฮะคำพิพากษาฎีกาที่ 2558/67 อันนี้เรื่องยาเสพติด ไอ้พวกขาดยาหลอนยานะครับเรามาดูนะครับว่าเวลาถ้าไปทำนิติกรรมแล้วมันจะเป็นยังไงไอ้พวกหลอนยาขาดยานะฮะพวกจิตเวชเนี่ย คำพิพากษาฎีกาที่ 2558/67 นะครับโจทก์ขาดการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชและไม่ได้รับประทานยาต่อเนื่อง มาก่อนจนถึงวันทำนิติกรรมให้ที่ดินยกนะคือไม่ได้กินยาจิตเวชแล้วมายกที่ดินให้แก่จำเลย นานประมาณ6เดือนอาการของโจทก์ยังคงมีความกังวลสูงฟุ้งซ่าน คิดในเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล สภาพจิตใจของโจทก์ยังทุกข์ทรมานนะครับอย่างมากจนไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงก็คือคนเป็นโรคจิตนะฮะ ไม่มีความสามารถที่จะดูแลตัวเองหรือผลประโยชน์ของตนเองได้จึงเกิดความผิดปกติทางจิตใจจึงเป็นคนวิกลจริต ตามกฎหมายมาตรา 30 โจทก์ทำพินัยกรรมยกที่ดินให้ในขณะที่ตัวเองกำลังเพี้ยนเนี่ยไม่มีสติสัมปชัญญะเนื่องจากเป็นจิตเวช ยังคงเป็นบุคคลวิกลจริตย่อมไม่อาจถือได้ว่าวันที่โจทก์ทำนิติกรรม นั้นเป็นเวลาที่อาจให้สัตยาบันได้กระทั่งโจทก์มีอาการดีขึ้นแล้วเหมือนคนปกตินะครับต่อมาปลายเดือน 2561และต่อมาปี62โจทก์โทรศัพท์ทวงถามให้จำเลยโอนที่ดินคืนที่ไปเซ็นยกให้ไปตอนบ้าเนี่ยนะถือได้ว่าพฤติการที่โจทก์บอกล้าง โมฆียกรรมไม่เกิน1 ปีก็คือพูดง่าย นะถ้าเราเพี้ยนเราบ้ายกไปแล้วเนี่ย นะ ในขณะที่เราไม่มีสติสตังเนี่ยเราต้องบอกล้างภายใน1 ปีนะครับโดยชอบมีผลทำให้นิติกรรม นะครับ ที่ยกให้โดยเสน่หาเป็นโมฆะมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับก็ศาลสั่งเพิกถอนนิติกรรมนั้นเสียและให้จำเลยคืนโฉนดที่ดินแก่โจทก์ นะครับนี่ก็คือพูดง่ายจำเลยเนี่ยไปหลอกโจทก์ซึ่งเป็นคนบ้าคนป่วยไม่ได้กินยาขาดยาโรคจิต นะครับแล้วก็ไปยกที่ดินให้ไปนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นคดีความที่เกิดขึ้นและศาลมานะครับเนี่ยที่ดินตั้งหลายแปลงเนี่ย1 2 3 3แปลงมีที่ดินมีบ้านมีอะไรต่างๆมูลค่า หลายล้านบาท นะครับเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยหลายล้านเลยนะฮะเนี่ยไปหลอกคนบ้า นะครับเนี่ยนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 2558/67 คือขณะยกให้เนี่ยไม่มีสติสัมปชัญญะ เพราะไม่ได้กินยาต่อเนื่องมีป่วยจิตเวชคำพิพากษาฎีกาที่ 2558นะฮะเนี่ยเรื่องใกล้ตัวชาวบ้านครับ ไปยกให้ยกอะไรไปในขณะที่เราเป็นไงเพี้ยน นะครับเรื่องใกล้ตัวนะครับเนี่ยฟังรายการจารย์เดชาเนี่ยแม่งเป็นไงโอ้โหนะฮะ ใช้ได้เลย อีกคดีหนึ่งนะครับ 1241/67 อันนี้เป็นเรื่องที่ว่า นะพอเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็จดทะเบียนหย่ากันแล้วก็อยู่บ้านเดียวกัน นะครับแล้วนะการหย่าเนี่ยก็เป็นโมฆะเพราะว่าเป็นการ ร่วมกันแสดงเจตนารวมโดยสมรู้กัน นะมิได้มีเจตนา กันจริงหย่ากันเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยึดทรัพย์นะครับเพราะนั้นถ้าผัวเมียเป็นหนี้แล้วก็หย่ากันแล้วก็นอนอยู่บ้านเดียวกัน นะครับนะไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร หย่าทางการเมืองอย่าหลอกเจ้าหนี้โกงเจ้าหนี้ อย่าแบบโกงเจ้าหนี้ครับศาลฎีกาบอกไม่ได้หรอก ก็ยังถือว่าคุณก็ยังเป็นเจ้าของทรัพย์สินเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมน่ะฎีกาที่ 1241/67 1241/67 เพราะนั้นถ้าเราเป็นเจ้าหนี้นะครับฟังอาจารย์เดนะใครเป็นเจ้าหนี้แล้วเจอลูกหนี้ประเภทนี้นะหย่าเสร็จแล้วยังเป็นผัวเมียนอนอยู่บ้านเดียวกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าหย่าการเมือง เป็นโมฆะหย่าเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยึดทรัพย์ไม่ได้นะครับ นะเป็นความรู้ที่น่าสนใจไหมเห็นนะได้ความรู้เนี่ยฟังอาจารย์เดแล้วฎีกาใหม่ล่าสุด 1241/67 เพราะนั้นพี่น้องครับใครเป็นเจ้าหนี้ยังทวงหนี้ไม่ได้ยึดทรัพย์ไม่ได้ก็ลองสอบถามมาที่ทีมงานของพี่เดก็จะให้ความรู้ในการสืบทรัพย์ยึดทรัพย์หาตัวลูกหนี้ นะทรัพย์สินโอนไปแล้วก็ดึงกลับมาได้ นะทางแพ่งก็เพิกถอนทางอาญาก็เอาเข้าคุก นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องกฎหมายชาวบ้านซะก่อน จบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาโหมดการเมืองแล้วครับพี่น้องประชาชนเข้ามากันเยอะแล้ว นะทั้งทุกแพลตฟอร์มนะครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับเดี๋ยวเราเข้าโหมดการเมือง สถานการณ์วันนี้เป็นยังไงบ้าง นะ หลานเป็นไงบ้างครับหลานอิง รายงานข่าวล่าสุดที่ผมติดตามมาตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าหลานอิงตกที่นั่งลำบาก ทั้งพ่อทั้งลูกตระกูลชินวัตร นะครับเสียรู้เสียค่าโง่ให้กับตระกูลฮุนเซน นะครับวันนี้ต้องใช้คำว่าเสียรู้เสียค่าโง่ นะครับนะฮะเสียรู้เสียค่าโง่ด้วยความด้อยสติปัญญาด้อยประสบการณ์ทางการเมืองนะครับด้อยทั้งสติปัญญาได้ด้อยทั้งความรู้ความสามารถประสบการณ์เหลี่ยมคูต่างๆนี่ก็คือพูดง่าย นะครับนะบางคนก็ใช้คำแรงโง่ขนาดนี้บางคนใช้ถึงขนาดครับผมไม่อ่านนะด้วยความเคารพไม่อยากใช้คำนี้เลยเขาบอกอะไรเราได้ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมดแล้วผู้นำยังไม่เลิกโง่อันนี้เขาพูดกันนะครับไม่ใช่ผมพูดนะด้วยความเคารพเลยครับเขาพูดกันมันอาจจะแรงเกินไป แรงเกินไปไหมครับเขาบอกว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมดนะบางคนบอกว่าเราตายกันหมดทั้งประเทศไทยแล้วผู้นำยังไม่เลิกโง่นะผมว่าแรงไปไหมครับแรงไปไหม นะครับเห็นก็แสดงความคิดเห็นกันนะพี่เดก็ไม่อยากจะไปอะไรหรอกแต่ก็บอกว่าเขาพูดกันขนาดนั้นนะ บางคนบอกแรงไปไหม นะครับนะเอาย้ำอีกครั้งนะเขาพูดกันนะผู้นำโง่เราจะตายกันหมด เราตายกันหมดทั้งประเทศไทยแล้วผู้นำยังไม่หายโง่โอ้เขาเขียนกันขนาดนั้น นะพี่เดก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรเขาหรอกก็เห็นว่ามันมีกระแสก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับนะฮะนะบางคนบอกไม่แรงบางคนบอก เอาแรงกว่านี้ไปบางคนบอกเบาไป นะครับนะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการเจรจาต่อรอง นะครับนะนายกบอกการพูดคุยแบบหลานกับลุงฮุนเซนเนี่ยเป็นเทคนิคการเจรจาต่อรองนะหลักของการเจรจาต่อรองนะครับพี่น้องครับผมเป็นผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองให้ไฟแนนซ์สถาบันการเงินเนี่ย นะครับเนี่ยวันเสาร์นี่ก็มีบรรยายครับ หลักของการเจรจาต่อรองมันต้องทำตัวให้เป็นต่อ นะต้องทำตัวให้เป็นต่อนะฮะนะครับเนี่ยตำราเนี่ยผมมาแล้วต้องทำตัวให้เป็นต่อไม่ใช่ทำตัวให้เป็นรอง ข้อแรกนะฮะ นะครับนะครับทำตัวให้เป็นต่อไม่ใช่ทำตัวให้เป็นรองนะฮะอย่างนายกอย่างหลานอิงเนี่ยทำตัวให้เป็นรอง นะครับทำตัวให้ดูแบบแย่ ไม่มีทางสู้ไม่อยากรบอะไรต่างๆนะฮะเหมือนแสดงความขี้ขลาดตาขาวอย่างเงี้ยหลักการเจรจาต่อรองเนี่ยฝ่ายตรงข้ามแม่งก็ทุบตายห่าเลย นะครับเพราะนั้นไม่ใช่นะฮะหลักการเจรจาต้องทำตัวให้เป็นต่อไม่ใช่ทำตัวให้เป็นรองข้อ2ต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรอง นะต้องมีทักษะคือมีความรู้มีประสบการณ์ถ้าสมมติว่าเราไม่มีประสบการณ์หรือเราโง่ นะสมมุติว่าเราโง่นะสมมตินะผมไม่ได้ว่าใครนะสมมติเราโง่เราก็ไม่ควรเจรจา เพราะว่าคนโง่ก็ตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดนี่หลักของการเจรจาต่อรองเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบ จะไปเจรจาใครเราต้องทำการบ้านก่อน นะครับต้องเตรียมความพร้อมนะครับนี่หลักสูตรที่ผมสอนเนี่ยสอนวันเสาร์เนี่ยใครจะเชิญไปสอนก็ได้นะต้องรู้เขารู้เราฮุนเซนเป็นนายกมา40ปี ผ่านสงครามหนีคดีเป็นทหารมานะครับยึดอำนาจมาปกครองเผด็จการมา40ปีเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อม นะครับนะไม่ใช่ว่าเราไม่ศึกษาข้อมูลเราเป็นไงเด็กเมื่อวานซืนนี้ วันดีคืนดีก็พ่อก็ให้มาเป็นนายก เพราะว่าอะไร นะครับพ่อก็ติดคุกไปแล้วมีคดีเป็นไม่ได้หนีคดีกลับมานะอาก็ติดคุกหนีคดี นะลูกน้องเขยก็เป็นไม่ได้นะ ก็เหลือลูกสาวเอามาอยู่ดีๆมาเป็นเราไม่ได้ศึกษาหาความรู้นะการเจรจาต้องศึกษานะครับว่าฮุนเซนเป็นคนยังไงอะไรต่างถ้าเราสติปัญญาความรู้ความสามารถเหลี่ยมไม่ทันเราไม่ควรเจรจา อันนี้คือหลักของการเจรจาต่อรองหรือเรียกว่ารู้เขารู้เรา นะถ้าเราสู้เขาไม่ได้ไปเจรจามันก็เสียค่าโง่นะโดนล่อซื้อดักฟังอะไรต่างๆเอาไปปล่อยคลิปเสียแมวเสียหมา นะครับข้อต่อไปนะครับหลักของการเจรจาต่อรองต้องนำเสนอในเรื่องที่จะ ทำยังไงให้ได้ไปเป็นไปตามเป้าหมาย นะครับไม่ใช่บอกว่าลุงอยากได้อะไรบอกหนูเลยนะเดี๋ยวหนูจัดให้หมดไอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกการเจรจาหรอกเขาเรียกอะไรยกประเทศให้เขาไปเลยดีกว่า นะยกปราสาทยกดินแดนให้เขาไปเลยเพราะอะไรเพราะคุณบอกว่าลุงอยากได้อะไรลุงก็โทรมานะครับลุงแค่ยกหูมาเดี๋ยวหนูจัดให้ นะเดี๋ยวเราคุยกันสองคนไม่ให้นักข่าวรู้หรอกถ้าแบบนี้ไม่เรียกหลักการเจรจาต่อรองครับแบบนี้เขาเรียกว่ายอมจำนนทุกอย่าง นะยอมทุกอย่างว่าลุงฮุนเซนอยากได้อะไรหนูจัดให้อันนี้ไม่ใช่หลักของการเจรจาหลักของการเจรจาเราต้องเสนอเงื่อนไขไป ปึ้ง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 1 2 3นะคุณต้องตามอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้คุณต้องถอนกำลังเอาทหารออกจากช่องบก นะครับแล้วก็หยุดโพสต์ Facebook คุณโพสต์ Facebook ทุกวันคุณต้องหยุดสร้างความเสียหายกับประเทศแล้วก็ต้องไปถอนเรื่องที่ศาลโลกออกมานี่หลักการเจรจาต่อรองต้องมีข้อเสนอเพื่อประโยชน์ ของเราเอง ไม่ใช่บอกว่าลุงอยากได้อะไรบอกหนูเลยเดี๋ยวหนูจัดให้หมดอ่ะ ลุงไม่ต้องอะไรแล้วลุงแค่โทรยกหูโทรศัพท์มาเราคุยกันสองคนไม่ให้นักข่าวรู้ไอ้แบบนี้ไม่ใช่การเจรจาต่อรอง บางคนถึงขนาดแบบนี้เขาเรียกว่ากระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศชาติ นะครับนะปฏิปักษ์ต่อประเทศชาติไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่านะ ศัตรู นะรัฐต่างประเทศอยากได้อะไรเป็นไงโอ้โหบอกมาเลยเดี๋ยวจัดให้ นะยกหูมาเลยยกบอกมาเลย นะอยากได้อะไรจัดให้อันนี้ไม่ใช่การเจรจาต่อรองคือการเหมือน นะยอมสิโลลาภ เพราะฉะนั้นทฤษฎีว่า negotiation technique เนี่ยแบบนี้ไม่ใช่ทฤษฎีเลยในฐานะที่ผมเป็นผู้บรรยายวิชานี้ถือว่าไม่ใช่ลักษณะวิธีการเจรจาต่อรองคือการยอมจำนนยอมทุกอย่าง ยกทุกอย่าง อันนี้คือผิดเลยหลักการเจรจาต่อรองต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเปิดเผยจุดบอดของตัวเอง ทฤษฎีว่าในการเจรจาต่อรองเราไม่ควรจะบอกจุดบอดของเราโอ้ยเราควบคุมทหารไม่ได้ แม่ทัพภาคสองนี่มันทำเท่พูดจาอะไรต่างๆเอามันนะไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์เอาเรื่องแบบนี้ไปเล่า ให้กับคู่เจรจาและศัตรูของเราฟังอันนี้ก็เรียกว่าไปเปิดเผยจุดอ่อนของเรา นะพอเผยจุดอ่อนปุ๊บเอ้าเฮ้ยคุณคุมทหารไม่ได้นี่ คุณสั่งแม่ทัพภาคสองไม่ได้ก็แสดงว่ารัฐบาลเราสั่งทหารไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นไง นะฮุนเซนแม่งก็เลยถือโอกาสไปไงยุให้แม่งตีกันเลยเอาคลิปมาปล่อย นะเอาคลิปที่อัดเทปไว้เนี่ยทั้งหมด17นาทีมาปล่อยเป็นตอนๆไปเลยซีรีส์1ซีรีส์2ซีรีส์3เพื่อให้แม่งให้นะหลานอิงเนี่ย นะครับซึ่งอ่อนหัดอ่อนด้อยประสบการณ์ไร้เดียงสาเนี่ย ให้แม่งตีกับทหาร คือตอนนี้ก็พูดง่าย นะหลานอิงกับแม่ทัพภาคสองก็ตีกันแล้วเพราะอะไรเอาคุณดันไปด่าแม่ทัพไปนินทาลับหลังเขาเอาเรื่องความขัดแย้งจุดอ่อนของเราเนี่ยไปเล่าให้คู่เจรจาฟัง และมันก็เป็นศัตรูของประเทศเขาก็รู้หมดเลยไอ้ห่านายกไทยแม่งไม่มี power สั่งทหารไม่ได้ นะเพราะอะไรแม่ทัพภาคสองบอกแผ่นดินของกูกูอยู่มานานแล้ว ถ้าจะไล่กูไปก็ต้องดวลกันก็คุยง่ายก็ต้องยิงกันนะ ฮุนเซนไม่ชอบโอ้โหทหารทำไมแข็งก้าวจังวะ นะจะปกปักรักษาดินแดนประเทศไทยอย่างเดียวนะ นะฮุนเซนไม่พอใจว่า ผู้บัญชาการภาคสองนี่ก้าวร้าวเหลือเกิน หลานอิงบอกไม่อย่าไปสนมาเลยพวกนั้นเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเอ้าตายห่าแล้วครับ หลักของการเจรจาต่อรองไม่ควรพูดแบบนี้ ไม่ควรเอาเรื่องความขัดแย้งหรือจุดบอดของเราไปเล่าให้คู่เจรจามันก็รู้หมดเป็นความลับ เป็นความลับเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันประเทศ นะความลับเกี่ยวกับการป้องกันประเทศคืออะไรไอ้ทหารพวกนี้นี่มันพูดแล้วไม่ฟังมันพูดเอาเท่ มันพูดไม่ได้ประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์มันเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา นะลุงเชื่อหลานเถอะ นะพวกนี้เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราหลักของการเจรจาต่อรองเขาจะไม่ทำแบบนั้น ก็เท่ากับว่าเราเอาเรื่องความลับเนี่ยของเราเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังปัญหาของเราจุดบอด นะจุดความเสี่ยงเราไปเล่าเขาหมดมันก็รู้ความลับภายในประเทศว่า ตายห่าแล้วนายกสั่งทหารไม่ได้ทหารแม่งก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา นะพอฟังพูดอย่างนี้ใช้คำว่าเราเราก็หมายถึงฮุนเซนและหลานอิง ฮุนเซนกับหลานอิงก็ไปยืนอยู่ฝั่งเดียวกันส่วนแม่ทัพภาคสองอยู่ฝั่งตรงข้ามมันเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา อ้าวตายห่าแล้วสิ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออย่าไปฟังมันเอาตายห่าแล้วนี่เอากลายเป็นว่า นะคู่เจรจา ดันไปยอมไปเห็นด้วยไปยอมศิโรราบกับเขมรนะครับแล้วก็มาตำหนิ นะ ลูกน้องของเราหรือคนของเรามันก็เข้าทางเขานี่หลักการเจรจาต่อรองถือว่าผิดหลักเลย ถ้าได้เรียนวิชานี้มานะครับผมเป็นสอนวิชานี้คือจบเลยอะ ไปเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยไอ้ทหารเรามันดื้อนะแม่ทัพภาคสองเนี่ย นะมันไม่ฟังแล้วมันเอาเท่ นะพูดแล้วไม่เป็นประโยชน์กับเราเลยเราก็หมายถึงฮุนเซนกับหลานเนี่ย นะลุงกับหลานไม่ได้ประโยชน์เลย นะอย่าไปสนใจมัน อยากจะเปิดด่านตรงไหนอยากจะทำอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวยกหูมาเดี๋ยวจัดให้หมดอะนะมีอะไรยกให้จัดให้หมด แบบนี้เขาเรียกว่ายอมจำนน นะไม่มีทักษะในการเจรจาต่อรองทักษะคือการสร้างเครื่องมือสร้างอำนาจต่อรองขึ้นมานะครับนะ มันต้องมีทูภาษาฝรั่งต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรองนะครับไอ้นี่ปรากฏไม่มีทักษะเลยยอมหมดแถมเปิดเผยความลับของประเทศ นะอะไรที่เป็นจุดบอดหมดไอ้เราสั่งทหารไม่ได้อะไรได้ นะครับนะอันนี้เราก็เสียเปรียบ สันติวิธี นายกชอบพูดหลักสันติวิธีหรือ peace talk หัวใจของสันติวิธีคือต่างคนต่างพูด นะครับ ต่างคนต่างพูดต่างคนต่างฟัง และไม่โจมตีซึ่งกันและกันนี่คือหลักหัวใจของสันติวิธี นะครับเพราะฉะนั้น สันติวิธีเนี่ย มันไม่ใช่การยอมจำนน การเผยจุดอ่อนของเราการนำความลับของประเทศเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันประเทศไปให้คู่เจรจานะครับเพราะฉะนั้นสันติวิธีเนี่ย มันหมายความว่า win-win situation มันเป็นกรณีที่ว่าหนึ่งต่างคนต่างพูดต่างคนต่างฟังไม่ตำหนิคู่เจรจา นะไม่นินทาลูกน้องเราเองอันนี้นินทาแม่ทัพภาคสองให้คู่เจรจาฟังมันไม่ใช่สันติวิธี นี่คือหลักสันติวิธีคือ ไม่คุยกันในเรื่องที่ขัดแย้งอันไหนที่ตกลงกันไม่ได้พักไว้ นะเขาเรียกว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง นะครับนี่คือทฤษฎีของการเจรจาต่อรองนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่เห็นร่วมกันก็แสวงจุดร่วมอันไหนที่ยังตกลงกันไม่ได้เรื่องการเปิดด่าน นะการถอนกำลังอะไรต่างก็ สงวนจุดต่างพักไว้ก่อนนี่คือหลักของสันติวิธีนะครับ นะแต่การยอมจำนนไม่ใช่สันติวิธีอันนี้เขาเรียกว่าความขี้ขลาดตาขาว นะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าไร้เดียงสาแต่ภาษาในโซเชียลใช้คำว่าโง่แต่ว่าผมไม่อยากใช้มันแรงไปมีน้องพี่น้องว่าแรงไปไหมบางคนบอกเราบางทีเราโง่ไปหรือเปล่าผมไม่อยากจะใช้คำมันแรงไปพี่น้องว่าแรงไหมใช้คำว่าโง่ใช้คำว่าไร้ดังเลียงไร้เดียงสาไร้ประสบการณ์ นะครับนะแล้วก็การที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการไปบอกกับคู่เจรจาหลานไปบอกลุงว่าหนูไม่อยากรบเลยไม่อยากมีสงครามไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตอันนี้ก็ นะถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกเป็นการขี้ขลาดตาขาว นะครับนะเขาเรียกขี้ขลาดตาขาวแต่ผมไม่อยากใช้นะมันเดี๋ยวจะไปหาว่าดูหมิ่นผู้นำเราก็เป็นว่าแกอาจจะ ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้แล้วกันเอางี้แล้วกันใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้เพราะว่าจะใช้ขี้ขลาดตาขาวโง่เง่าเต่าตุ่นมันจะแรงไปแรงไปไหม แรงไปนะหรือไม่แรงนะครับใช้คำว่า นะไร้เดียงสา นะครับไม่กล้าไม่กลัวอะไรต่างไม่เคยแต่เป็นลูกคุณหนูนะหลานก็ไม่เคยไปรบไปอะไรต่างๆอยู่ดีๆก็มาเป็นนายก แบบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะผมว่านะครับอันนี้เอาหลักของ เจรจาต่อรอง คราวนี้ต่อไปครับ มีอะไรบ้างหลักของการเจรจาต่อรองนะครับ นะคือการ เขาเรียกอะไร win-win situation ทุกสองฝ่ายต้องได้ประโยชน์เท่ากัน ลุงเขมรก็ได้ นะหลานอิงก็ต้องได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นประเทศไทยประเทศเขมรต้องได้ประโยชน์ไม่ใช่ยอมตามเขาทุกอย่างอันนี้เขาเรียกว่า win loss นะแปลเป็นไทยคืออีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งสูญเสียเขาเรียก win loss ลักษณะของการเจรจาต่อรองแบบนี้ผิดหลักทฤษฎีการเจรจาต่อรองมันต้อง win-win นะครับถ้าจะให้เปิดด่านก็ต้องถอนทหารออกไป2ต้องไปถอนเรื่องจากศาลโลก3ต้องจัดประชุมและแถลงข่าวจับมือว่าเราจะไม่รบกันอีกต่อไปที่ผ่านมาเป็นการเข้าใจผิดอันนี้เรียกว่า win-win ถอยกันคนละก้าวแต่แบบถ้าเราฟังจากในคลิปเนี่ยมันจะเป็น win loss นะ ลุงเขมร ลุงเขมรได้ประโยชน์เต็มๆอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวหนูจัดให้ จะไม่ให้ผู้สื่อข่าวรู้แล้วเราคุยกันสองคนรับรองข่าวไม่รั่ว นะครับนะแบบนี้เขาเรียกลุงเขมรได้หมด นะแต่ปรากฏว่า หลานอิงไม่ได้เลยยอมทุกอย่าง นะครับเพราะทำให้คนไทยบางคนถึงขนาดแบบโอ้ยแบบนี้ถึงขนาด นะยกประเทศให้เขาเลยหรือเปล่ายกดินแดนให้เขาไหมบางคนไปใหญ่แล้วครับซึ่งด้วยความเคารพผมไม่เห็นด้วยนะแรงไปเปล่าใช้คำว่าขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย เขาใช้กันขนาดนั้น นะบางคนผมไปดูในโซเชียลนะใช้ทรยศต่อชาติโอ้โห บางคนใช้คำว่าทรยศต่อตำแหน่งซึ่งผมคิดว่าแรงไปนะครับขอโทษนะผมไม่อยากใช้คำนี้แล้วมันไปอ่านแล้วมันแรงแรงไหมครับ ใช้คำว่าทรยศต่อชาติทรยศต่อความเป็นรัฐมนตรีไทย เอาบางคนใช้คำว่าอะไรกบฏโอ้โหแรง นะครับเนี่ยบางคนผมไปอ่านคอมเมนต์บอกอะไรนี่ถึงขนาดนะครับเนี่ยต่อไปเขาขอดินแดนเราก็ยกให้หรือเปล่า โอ้โหมัน ถ้อยคำแรงอ่ะพี่เดไม่อยากใช้นะมันอาจจะแรงไปหรือเปล่า อันนี้บอกไม่แรงนะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนี่คือทฤษฎีของการเจรจาต่อรองเอาเปิดตำราดูหน่อย นะ หลักของการเจรจาต่อรองต่อไปแล้วต้องมีไหวพริบเชาวน์ปัญญา นะครับนะไหวพริบชาวปัญญาหลานอิงเนี่ยไหวพริบชาวปัญญาสู้ลุงฮุนไม่ได้ ลุงฮุนเนี่ยวางแผนนะครับล่อซื้อแล้วก็บันทึกเสียง นะครับเนี่ยแสดงให้เห็นว่าหลานอิงไม่มีไหวพริบชาวปัญญาในการเจรจาต่อรองคือสถานการณ์อะไรต่างๆนะการพูดการอะไรไปขาดการวางแผน ประสบการณ์ นะฮะเนี่ยเขาเรียกไม่มีไหวพริบชาวปัญญาก็เลย ตกหลุมพราง โดนลุงเขมรเนี่ยบันทึกเสียงแล้วเอามาปล่อยจบเลยครับ จบเลยครับการเอาคลิปมาปล่อยที่จบเลยมันจะเลยเห็นแล้วว่าผู้นำไทยอ่อนแอสติปัญญาไหวพริบ อะไรต่างๆสู้เขมรไม่ได้เขมรก็ลุงเขมรก็ปล่อยคลิปตอนนี้ก็ลุงเขมรก็รับเรตติ้งไปเต็มๆส่วนหลานอิงก็จบอนาคตบางคนเขาเรียกว่า นะปลิดชีพตัวเองคือจบเลย